พามาดูจุดชมวิวบนภู อะไรสักอย่าง เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลใน
อนุโมทนาบุญกับแม่ทองกระจ่างเจ้าของครอบครัว
นี่มันน่าจะเป็น
จากอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ร่วมทำบุญมา100 บาท ขอ อนุโมทนาบุญอนุโมทนาสาธุการกับญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
พาเดิน แต่มันเข้าทางไหนอ่ะ
อนุโมทนาบุญ กับคุณพ่อสุนทรสารบูลของครอบครัวจากอำนาจเจริญร่วมทำบุญมาอีก200 บาท ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงประสิทธิพรชัยอำนวยพรให้ท่านทั้งสี่ประการให้ท่านเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพลานามัยที่สมบูรณ์ อนุโมทนาบุญกับเด็กชายภัทรเดชบุญเมืองนางสาวสุดาพรบุรมจากอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมทำบุญมาก็ไม่ได้ระบุจำนวนเงินเนาะก็ขออนุโมทนาบุญในการฝากประกาศรายชื่อรายนาม อนุโมทนาบุญกับนางวิจิตาเมืองโคตรจากอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารร่วมทำบุญมาอีก50 บาทก็ขออนุโมทนาบุญอนุโมทนาสาธุการในกุศลและเจตนาของสาธุชน
โอ้ที่แท้ข้างล่างข้างบนเป็นอย่างนี้เองเหรอ
ที่ได้มีโอกาสเดินทางเข้ามาแล้วสาธุชนทั้งหลายที่ได้ร่วมทำบุญตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงณขณะนี้อาตมาภาพก็ขอให้สาธุชนทุกท่านจงได้รับน้ำพระชิโนโทให้ตกเหนือปฐพีมณฑลอุทิศวิบากผลแห่งกองการกุศลที่ท่านได้สั่งสมมาโดยสุจริตให้แก่คุณของบิดามารดาปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายครูอุปัชฌาย์อาจารย์ท่านผู้มีพระคุณ